เรื่องนี้ก็อยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเอาผิดถึงไหนอย่างไรนะเป็นสิทธิอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะส่วนศาลก็จะพิจารณา กรณีนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศจีน กรณีแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในฮ่องกง และกรณีแบบนี้กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทย นะครับถามว่าจุดจบของพิธาจะเป็นอย่างไร หุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูถ้าเป็นยึดหลักนิติรัฐเป็นไปตามหลักกฎหมาย และใช้ความบริสุทธิ์ยุติธรรม ที่มีการเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญที่มีการเขียนไว้ในกฎหมายลูก ศาลต้องผดุงความยุติธรรมเพื่อให้ประเทศนี้เดินหน้าต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมนะทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นเรื่องราวนะที่เกี่ยวข้องกับพิธา นะครับเรื่องราวของพิธาตอนนี้ก็เริ่มหูตาสว่างกันแล้วนะฮะก็หลายคนกินไม่ได้นอนไม่หลับ นะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความมาผมเยอะเลยนะฮะแล้วก็โทรศัพท์มาก็มีโทรศัพท์ผมนี่ไม่หยุดเลยนะฮะมาทุกฝ่ายนะครับมาถามว่าจะเป็นยังไงประเทศจะเป็นยังไง นะฮะ พี่ติ๋ม ก็มาจากสวิตเซอร์แลนด์ก็พิมพ์มาถามตกลงประเทศจะเป็นยังไงเคยทำงานอยู่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะประเทศจะเป็นยังไงเป็นห่วงประเทศ นะครับหลายคนก็เหมือนกันนะอาการเดียวกันนะฮะผมเรียนหุ้นส่วนนะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก เนี่ยนะฮะก็จะมีการเสวนาที่เมืองทองธานีนะฮะผมมีพลเอกกิติรัตนฉายานะครับอดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและก็ ทางอดีตแม่ทัพภาคที่สี่ก็จะมาเป็นประธานนะฮะก็จะมีผมเป็นวิทยากรหลัก แล้วก็มีอาจารย์เจริญวันธนศิลป์ศาสตราจารย์เจริญวันธนศิลป์นะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสามก๊กเนี่ยท่านก็จะมากล่าวปิด นะครับวันนั้นเนี่ยก็จะจัดเสวนาขึ้นมาตอนแรกก็ ไม่ได้คิดอะไรมากก็จัดเสวนาตามปกติทุกเดือนเราก็จัดอยู่แล้วแต่รอบนี้จะพิเศษหน่อย นะครับพิเศษหน่อยก็คือว่า ใครสนใจเนี่ยนะฮะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยหรือจะบริจาคเข้ามูลนิธิก็แล้วแต่นะ ก็ ร่วม นะในการที่จะ ไปแจ้งให้กับทีมงานนะหรือพี่ปูเนี่ยนะ ก็จะเป็นคนรวบรวมแล้วก็จัดที่นั่งภายในสถานที่อ่ะมันได้ไม่เกินห้าสิบคนที่เหลือก็สามารถ รับชมทางซูมได้นะฮะก็ซูมก็น่าจะไม่ได้ได้เกิน ไม่เกินหนึ่งร้อยหรือสองร้อยคนเนี่ยนะฮะ ใครสนใจลงทะเบียนได้เลยฮะรอบนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วเพราะว่าที่เหลือนี่มันเกินปริมาณนะเกินห้าสิบแล้วก็ มันเกินคนลงทะเบียนห้าสิบคนละคนมันเยอะแล้วนะฮะก็เลยจากนั้นเราก็จะให้ซูมแล้วก็ใครไปก็ไปได้เพิ่มอีกยี่สิบคน นะครับใครสนใจก็ไปลงทะเบียนได้นะฮะก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ทีมงานขึ้นขึ้น ไลน์ แอดพี่ปูไว้นะฮะก็ติดต่อพี่ปูหรือติดต่อใน ไลน์ แอด นะครับเพื่อที่จะ ร่วมสัมมนาต้องจองที่นั่งก่อนนะต้องแจ้งล่วงหน้าแจ้งพี่ปูก่อนนะฮะ คราวนี้นะก็รับได้ทางซูมก็คงไม่เกินสองร้อยนะครับแล้วก็ที่นั่งก็ได้ไม่เกินห้าสิบคนนะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายละเรารับเกินห้าสิบคนก็ตามนี้เลย นะครับเอาละทุกคนมาเป็นห่วงว่าประเด็นจะเป็นยังไงประเทศจะเป็นยังไงหลายคนร้องห่มร้องไห้นอนไม่หลับ นะฮะพลเอกประยุทธ์ก็คงนอนไม่หลับเหมือนกันนะนะในขณะที่พิธาตอนนี้ นะก็เริ่มชัดขึ้นนะฮะจู่ๆก็จัดตั้งรัฐบาลขึ้นมานะซึ่งผมอธิบายไปเมื่อวานนี้แล้วนะว่ามันมันไม่ใช่ นะและทุกอย่างก็เริ่มปรากฏเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนว่าเขาเคลื่อนไหวอะไรกันแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ผมได้มีโอกาสโทรศัพท์ติดต่อ ไปหาแกนนำทั้งหมดนะครับห้าพรรคด้วยกันมีทั้งที่ผมติดต่อไปและทางแกนนำของฝ่ายพรรคเหล่านั้นได้ติดต่อมาทางพรรคก้าวไกลนะครับมีโอกาสได้โทรศัพท์หาคุณแพทองธารชินวัตรนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับเธอกับความมุ่งมั่นตั้งใจในการเดินทางหาเสียงนะครับถึงแม้ว่าจะต้องมีบทบาทความเป็นแม่แต่เธอก็ทำได้อย่าง ดีเยี่ยมและไร้ที่ตินะครับแล้วก็ได้เชิญชวนนะครับในการพรรคเพื่อไทยในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมตามที่เคยได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนนะครับห้าพรรคที่ได้พูดถึงก็จะมีก้าวไกลครับเพื่อไทยประชาชาติ ไทยสร้างไทยและเสรีรวมไทยณปัจจุบันนะครับถ้ารวมกันตอนนี้ก็สามร้อยแปดเสียงนะครับกำลังติดต่อไปยังพรรคเป็นธรรมอีกหนึ่งพรรคนะครับก็จะรวมเป็นทั้งหมดสามร้อยเก้าเสียงซึ่งคิดว่าเพียงพอแล้วครับในการจัดตั้ง รัฐบาลเสียงข้างมากนะครับถือว่าเป็นการที่ทุกฝ่ายทุกภาคส่วนต้องน้อมรับฉันทามติจากพี่น้องประชาชนมาปฏิบัตินะครับแล้วก็ชัดเจนว่าเป็นการปิดประตูการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นที่แน่แท้แล้ว
ก็คงต้องยอมรับเสียงของประชาชนนะครับที่กำหนดทิศทางประเทศ แต่ในส่วนของ ของพรรคประชาธิปัตย์ก็คงจะต้องไปนั่งพูดคุยกันว่า เราจะเดินหน้า ทำพรรคการเมือง ที่ต้องเป็น เป็นที่ เชื่อใจของประชาชนต่อไปนะ
คำว่าเชื่อใจนี่คือจะอาจจะยอมไปเป็นฝ่ายค้านอะไรอารมณ์นี้เลยป่ะฮะ
ทั้งหมดนะฮะทั้งหมดเพราะว่าคือมันอธิบายไปรายละเอียดเขาก็ต้องกำหนดยุทธศาสตร์ให้ชัดเจนว่า เราจะต้อง เอ่อกำหนดทิศทางเป้าหมายจุดยืนทางการเมือง เพราะว่าก็ต้องถอดบทเรียนว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อประชาชน มันมีหลายกลุ่มอะประชาชนที่เป็นสวิงโหวตประชาชนที่เขาไม่ได้ติดตามแต่ว่าเราต้องสื่อสารให้เข้าถึงเขาทั้งในภาพที่ผิวเผินทั้งภาพลึก ทั้งหมดเป็นมิติของการกำหนดยุทธศาสตร์แนวทางที่จะเดินทางการเมืองรวมทั้ง การเริ่มต้นทิศทางณ แต่วันนี้ด้วยว่าจุดยืนทางการเมืองของเราจะเดินหน้าไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยได้อย่างไร
คิด คิดว่าคนที่เข้ามากอบกู้ประชาธิปัตย์ในเป็นหัวหน้าพรรคเป็นอะไรเนี่ยต้องเป็นคุณอภิสิทธิ์หรือเปล่าหรือ
คุณอภิสิทธิ์มีความเหมาะสมที่จะเข้ามากอบกู้นะครับแล้วก็แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องคุยกันรวมทั้ง พรรคการเมือง อื่นๆที่ บางคนก็ เอ่อออกไปจากประชาธิปัตย์ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะกลับมาร่วมกันใหม่ ก็ทำให้พรรคกลับมาเป็นสถาบันพรรคการเมืองให้ได้เป็นสถาบันพรรคการเมืองที่ต้องทันสมัยด้วยแล้วก็ต้องเป็นพรรคสถาบันพรรคการเมืองที่ตัวข้างในมีหลักการแล้วก็เป็นสถาบันแต่ว่าตัวแพ็กเกจก็ต้องปรับใหม่ทั้งหมด
พี่ตีขอย้อนกลับไปนิดนึงนะมันมีกระแสเรียกร้องให้ว่าให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยฮะไปโหวตให้กับคุณพิธาเพื่อจะไม่ต้อง ไอ้ คำนึงปิดสวิตช์สว
นี่ก็เป็นแนวแนวทางที่
สว
ในเชิง อุดมการณ์อันหนึ่งที่จะปิดสวิตช์สว ซึ่งอันนี้เป็นแนวทางที่ พรรคประชาธิปัตย์ก็พูดถึงเรื่องแนวทางนี้มานานแล้วแต่
วันนี้ก็เรายังคงทำหน้าที่เป็นรัฐบาล นะครับทำหน้าที่ที่เราต้องทำ นะ ต่อไปให้ดีที่สุดนะครับ ผมก็อยากจะกล่าวในนามของ นายกรัฐมนตรีในนามของรัฐบาลนะครับ ถึงพี่น้องประชาชนทุกคนที่เคารพนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปีนั้นผมขอขอบคุณทุกคน ที่ได้ให้กำลังใจในการทำงานของผมและรัฐบาลมาโดยตลอด และในวันนี้พวกเราทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่า ได้ผ่านการเลือกตั้งตามกระบวนการของระบอบประชาธิปไตยมาแล้ว ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ร่วมกันออกมาใช้สิทธิ์ของตนเองนะครับขอแสดงความยินดีกับทุกพรรคการเมืองที่รับคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชน จากนี้ไป ก็คงอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการ นะครับของการจัดตั้งรัฐบาล ก็ยินดีนะครับและจากนี้ไปก็ขอให้ประชาชนคนไทยทุกคน ได้ร่วมมือกัน สร้างความรักความสามัคคี ความมีเสถียรภาพให้กับประเทศชาติโดยปราศจากความขัดแย้งร่วมมือกันในการพัฒนาชาติบ้านเมืองกันต่อไป ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติให้มั่นคงและปลอดภัย ทั้งนี้ก็เพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติและอนาคตของคนไทยทุกคนตลอดไป สำหรับผมนั้นระหว่างที่รอรัฐรัฐบาลใหม่เข้ารับหน้าที่ ผมก็จะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรัฐบาลต่อไปให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณครับ
ท่านคะหลังจากนี้เนี่ยท่านจะหันหลังให้การเมืองเลยไหมคะ หรือว่ายังอยู่ช่วยต่อไปคะ
No comment.
แต่นายก
วันนี้เราคงเห็นปรากฏการณ์นะที่ผ่านมาก็พิธา พอผลคะแนนออกมาปุ๊บก็ประกาศทันทีเลย นะก็ประกาศทันทีแล้วว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีโน่นนี่นั่นนะในขณะที่พลเอกประยุทธ์นะตอนแรกก็บอกว่าจะวางมือนะให้ธนากรออกมาบอกจะวางมือทางการเมือง พอสื่อมวลชนถามว่าจะวางมือจริงหรือเปล่าพลเอกประยุทธ์ไม่พูดเรื่องนี้นะนะทุกอย่างก็เริ่มเริ่มคอนท่านะ นะในขณะที่สื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุไม่เป็นสถานีโทรทัศน์ก็วิเคราะห์กันว่ามีการรวมพรรคกันพรรคนั้นรวมนี่พรรคนี้รวมนั่นมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะตอนนี้ก็เริ่มมีการวางตัวรัฐมนตรีมีการวางทีมเศรษฐกิจฮะจะยกเลิก นะฮะองคมนตรีจะยกเลิกโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะจะยกเลิกกรมน นะ จะยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะฮะจะให้ทำเหมือนสหรัฐอเมริกาคือ เป็นมลรัฐนะขึ้นมาตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมยกเลิกหมดนะฮะ นั่นคือสิ่งที่เขาเกิดขึ้นนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เขามองเหมือนผมมองก็คือว่า เขาจะทำเรื่องคาสิโนให้ถูกกฎหมายเอาละแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าเฮ้ยเกมนี้พิธาจะไปถึงฝันไหมและจะจบอย่างไร ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้ก็แต่ละฝ่ายก็เริ่มรู้แล้วเฮ้ย หลังจากที่มีการเลือกตั้งชนะขึ้นมาสิ่งหนึ่งที่เราเห็นคืออะไร จำได้ไหมฮะผมเคยเรียนไว้ แลนสไลด์เนี่ย เป็นไงฮะ แลนสไลด์แลนสไลด์เป็นไง เพื่อไทย คนเหนือเรียกเฮียเบอร์ <laughs> นะ คนเหนือบอกยังไม่ทันนั่ง ก็เหยียดแข้งหรือยืดขา ก็หงายท้องเรียกตักหงายต้มเลยนะ ก็คงเห็นแล้วนะอย่างที่ผมเรียนไว้ก็หงายท้อง ส่วนก้าวไกลนะขึ้นมาได้เพราะอะไรนะเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งว่าความพ่ายแพ้เนี่ยเราได้บทเรียนอะไรบ้างนะครับ ก้าวไกลตอนนี้ ปรากฏว่าไงดีใจฮะโอ้ยไม่เอาพรรคนั้นที่เป็นฝ่ายรัฐบาลเราไม่เอาเราจะเอาของเราอย่างเดียว นะมีนโยบายโน่นนี่นั่น ได้สามร้อยเก้าเสียงสามร้อยสิบเสียง นะฮะ เขาจะเป็นรัฐบาลละ นะก็จะชูพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะเพื่อไทยนะก็ ปรากฏว่าก็ไปสนับสนุนพรรคต่างๆที่อยู่ฝ่ายซ้ายก็ไปสนับสนุน นะครับ พอไปสนับสนุนปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร นะพลเอกประยุทธ์ตอนแรกก็ เมาหมัด ผมบอกตลอดไงพลเอกประยุทธ์เอาเมาหมัดก่อนการเลือกตั้งแล้ว สับสนในเหตุการณ์เบลอ นะหลงเสียงตัวเองเห็นไหมฮะ พอเลือกตั้งผลออกมาผมบอกยังไงโอกาสชนะแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้บังเอิญฟลุกตากหงายตุ่ม หงายท้องอ่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ นะธนากรบอกโอ้จะพอละจะละโอ้โห อะไรอะไรพูดเรื่องพิธาพูดพี่โยนพูดไปละนะ เอาเป็นว่า เรื่องของพิธาเนี่ยจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยตอนนี้คนเริ่มรู้แล้วนะ นะว่ามันไม่ง่ายนะ เพราะจะต้องรวมเสียงให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง ปรากฏว่าจนถึงขณะนี้เขาไม่สามารถรวมเสียงได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง เมื่อรวมเสียงไม่ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง สิ่งที่ตามมาคืออะไรฮะ สิ่งที่ตามมา ก็คือไม่ได้เป็นรัฐบาล พอสิ่งที่ไม่ได้เป็นรัฐบาล ก็ต้องยอมรับเช่นกัน ว่า ถ้า เสียงไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ย ก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ พอตั้งรัฐบาลไม่ได้ ตอนนี้ก็ใช้วิธีการโจมตีใส่ร้ายเล่นงานจะบุกบ้านสวลูกเมียสวบุกโรงเรียนสวนะ โรงเรียนของลูกนะ กดดันทุกอย่าง ไปกดดันศาลเอาคนไปล้อมศาล เล่นงานศาล ใช้ เอ ไอ ทำการโจมตีสื่อที่อยู่ตรงข้ามเขาทั้งหมด นะฮะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย เป็นหลักที่เคยเกิดขึ้น และกำลังเกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบัน นะครับและมั่นใจชนะแน่นอน หนึ่งแลนสไลด์ไม่เกิด ประการที่สองการจัดตั้งรัฐบาลมันจัดตั้งไม่ได้เพราะยังไม่ครบสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง ก็ไปบีบสบสว บังคับสว นะครับ ทำให้สวเนี่ยจะต้องมาโหวตตามที่พวกเขาต้องการ นะครับเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เนี่ย การเมืองแบบนี้ มันเคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนทราบไหมฮะ ที่ฮ่องกง ฮ่องกงกลุ่มม็อบที่ออกมาเคลื่อนไหว นะโดยมีจิมมี่ไล มหาเศรษฐี นะครับเป็น คนที่อยู่เบื้องหลังและสนับสนุนม็อบเจ้าของหนังสือพิมพ์ Apple Daily นะครับ ปรากฏว่า สนับสนุนโจชัวหว่อง ให้การเคลื่อนไหว ต่อต้านจนเป็นที่มาของม็อบล่มเหลือง ต้องการเปลี่ยนแปลงฮ่องกงเกิดการชุมนุมประท้วงหลายปีเลย นะฮะแล้วก็นำ พรรคพวกเข้าสู่การเลือกตั้ง ปรากฏว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งของฮ่องกง ตัดสิทธิ์เจ๊งหมดฮะตอนแรกเลือกตั้งชนะมาหมดก็ต้องตัดสิทธิ์หมดเจ๊งหมดเลย ไม่พอใจก่อการร้าย ก่อเหตุได้รับการสนับสนุนจากอังกฤษและสหรัฐอเมริกา นะฮะ ปัจจุบันนี้ จิมมี่ไล เจ้าของหนังสือพิมพ์ Apple Daily ติดคุก อ้างสิทธิเสรีภาพอ้างเป็นประชาธิปไตย ต้องเป็นเอกราชจากจีน ติดคุกหกปี หนังสือพิมพ์ Apple Daily โดนปิด แกนนำม็อบ นะครับโจชัวหว่อง ยกแรกติดคุกไปเจ็ดปี นะฮะ ทีมงานพรรคพวกเพื่อน ที่ยอมศิโรราบก็ได้รับการปล่อยตัวไม่ยอมศิโรราบก็ปรากฏว่าหนี ลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ โดยส่วนใหญ่ก็หนีไปอยู่ประเทศอังกฤษเพราะตอนนั้นอังกฤษนะเป็นผู้ให้การสนับสนุนร่วมกับสหรัฐอเมริกา ในการที่เอาเกาะฮ่องกงเนี่ยกลับมาเป็นของอังกฤษให้ได้ จีนได้มีการออกกฎหมายความมั่นคงขึ้นมา ดำเนินการปราบปรามกลุ่มเหล่านี้ นะครับ แล้วก็จัดการกลุ่ม พวกนิสิตนักศึกษาคนรุ่นใหม่หรือวัยรุ่นตามหลักทฤษฎีเรดการ์ด ที่เริ่มต้นจากจีน และสุดท้ายแกนนำเรดการ์ดทั้งหมดถูกประหารชีวิต เอ๊ะหุ้นส่วนลองพิจารณาดูฮะเหตุการณ์นี้มันเหมือนกับประเทศไทยไหม เหมือนไหมกับประเทศไทย เหมือนอย่างไรกับประเทศไทย นะครับตอนนี้ในกระบวนการในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเรียนมาตลอดนะ การแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า เนี่ยมันโคตรยากเลย แต่มาเทียบกับการเลือกตั้งประเทศไทยมันโคตรง่ายเลย ถ้าเราเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งและศึกษารัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้ดี เพราะคนเขียนรัฐธรรมนูญเขาเขียนไม่ทุกอย่างไว้ให้หมดละ เขียนไม่หมดทุกอย่างละ ทางตรงทางอ้อมวิธีนั้นสารพัด ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมือง วางไว้ในหมวดต่างๆวางกระบวนการไว้ในหมวดต่างๆหมวดต่างๆ นะครับเพื่อให้ประเทศนี้ รอดเหยี่ยวปากเหยี่ยวปากกามาให้ได้ บางคนไปมองแต่ตัวเลขก็เลยนอนไม่หลับไง แต่คนที่เขาเขียนรัฐธรรมนูญเขารู้อยู่แล้วเขาบทเรียนจาก รัฐธรรมนูญสิบหกฉบับมาเขียนในฉบับที่สิบเจ็ด นะครับ และก็เตรียมการแก้ไขปัญหาทุกอย่างบางคนบอกโอ้ยจะต้องแก้รัฐธรรมนูญไม่ให้มีการรัฐประหารเขาเขียนให้หมดแล้วเขาซ่อนให้หมดแล้ว ไอ้พวกไม่รู้ก็คือไม่รู้ เห็นว่าเลือกตั้งเสร็จ ไม่เกินสองสัปดาห์ เฮ้เฮ้เฮ้คอยดูไม่เกินสองสัปดาห์ สุดท้ายจะเห็นว่าพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ เรื่องการถือครองหุ้นสื่อไอ้ไอ้สื่อต่างๆที่ออกมา โน่นนี่นั่นว่าโอ้สูตรนั่นสูตรนี้ เดี๋ยวสุดท้ายก็เจ๊ง ทำไมการถือครองหุ้นสื่อเนี่ยเอามาจากไหนไหนก็พูดแล้วนะ ก็ต้นเหตุมาจาก ไอ ที วี นี่แหละ นะคณะรัฐประหาร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สี่สิบเก้า สิบเก้า กันยาเนี่ยแล้วก็ต่อมาก็มีรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ก็ยกเลิกสัญญา ไอ ที วี เพราะต้นเหตุทั้งหมดมันเป็นของทักษิณ ที่ทักษิณเขียนไว้ทำไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหก ที่เขาบริหารอยู่ ก็เลยมีการยกเลิก โดยสำนักนายกของสปนเนี่ยยกเลิก พอยกเลิกขึ้นมา สาเหตุที่ยกเลิกเพราะไม่มีเงินไปจ่ายค่าสัมปทานให้กับรัฐบาล เขาก็เลยยกเลิกสัญญาแล้วก็ไปตั้ง เป็นสถานีโทรทัศน์ไทย ที บี เอส จนถึงปัจจุบันโดยใช้ภาษีของประชาชนไง ไอ ที วี อ่ะ ก็ยังคงทำรายการป้อนให้กับไทย ที บี เอส จากอดีตจนถึงปัจจุบันไง นะฮะนี่คือสิ่งที่พวกเราควรจะรู้นะ ไทย ที บี เอส จึงกลายเป็นองค์กรอิสระไง ไอ ที วี ก็เลยยุบไปไง ถามว่า ไอ ที วี เนี่ย ก็คือที่มาต้นตอหลัก เป็นที่มาของการห้ามถือครองหุ้นสื่อ เพราะมีต้นเหตุมาจาก ไอ ที วี เจตนารมณ์ของผู้เขียนรัฐธรรมนูญจึงเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จนกระทั่งยาวมาจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึง หกสิบ สองฉบับ นี่คือสิ่งที่พวกเราควรจะรู้ ตอนนี้ เราคงเห็นว่าหลักคิด ของเรดการ์ดที่เคยเกิดขึ้นในประเทศจีน หลักคิดเรดการ์ดที่เคยเกิดขึ้นในฮ่องกง โดยมีจิมมี่ไลเป็นเจ้าพ่อใหญ่และอยู่เบื้องหลังโดยมีอังกฤษสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุน นะครับ แล้วก็มีโจชัวหว่องเป็นตัวละคร ตอนนี้ปรากฏว่าไงฮะ ติดคุกติดตารางกันไม่หนีก็ติดคุกอังกฤษสหรัฐอเมริกาเทหมดเลยลูกชายของจิมมี่ไลเนี่ยออกมาเรียกร้อง นะครับ ว่าพ่อถือสัญชาติอังกฤษแท้ๆทำไมอังกฤษเนี่ยไม่ให้การช่วยเหลือใดๆเลย นะครับ ในส่วนของพิธาเนี่ย นะฮะ กรณีนี้เนี่ยผมย้ำอีกครั้งนะฮะ คณะกรรมการการเลือกตั้งต้องส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องพิจารณาฮะว่าถือครองหุ้นสื่อตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าถือครองหุ้น ตั้งแต่ก่อนดำรงตำแหน่งเป็นสสซึ่งเขาดำรงตำแหน่งสสเป็นหนึ่งสมัย และไปพบไปเจอในภายหลัง นะครับนั่นหมายความว่าการดำรงตำแหน่งสสตั้งแต่สมัยนั้นเนี่ย ขาดทันทีนะฮะและไม่ถือว่าเป็นสสต้องคืนเงินเดือน นะฮะ ทีมที่ปรึกษาผู้ช่วยผู้ทรงคุณวุฒิต้องคืนเงินเดือนทั้งหมดนะฮะ โดยสำนัก สภาสำนักเลขาธิการของสภาผู้แทนราษฎรต้องเรียกคืน เหมือนศิระเจนจาคะ เคยเผชิญมาก่อน กรณีหุ้นที่อ้างว่า เป็น มรดก แต่ไปดูในเอกสารแล้ว นะฮะการถือครองหุ้นเนี่ย พิธาเป็นผู้ถือครองหุ้นโดยตรง นะครับ ส่วนไปเปรียบเทียบกับรายหนึ่งที่ไปถือครอง เอ ไอ เอส แล้วก็ไปถือครอง เอ เอส ไปซื้อหุ้นสื่ออีกทีนึงเนี่ยมันคนละกรณีแต่อันนี้มันเขาผลิตสื่อโดยตรง นะครับจุดจบของพิธาเป็นยังไง นะฮะมันอยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งอ่ะ จะส่งเรื่องไปถึงไหน นะฮะจะดูตรวจสอบว่าถ้าพบการกระทำความผิดย้อนหลัง นะฮะก็ต้องเอาผิดย้อนหลัง นั่นหมายความว่าไม่ใช่จะมีโอกาสถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตเท่านั้นนะครับ มันย่อมส่งผลต่อ ผู้ที่ พิธาไปทำการรับรอง นะฮะและคุณสมบัติการเป็นหัวหน้าพรรค เมื่อขาดคุณสมบัติการเป็นหัวหน้าพรรค พิธาก็ไปรับรองใครไม่ได้ นะฮะเพราะมันเขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญ นะฮะพอไปรับรองใครไม่ได้รับรองใครหมายความว่ารับรองใครลงสมัครเลือกตั้งไม่ได้ พอรับรองใครลงสมัครเลือกตั้งไม่ได้แน่นอนฮะ ก็มีโอกาสที่ผู้สมัครทั้งหมด ของพรรคเขาเนี่ย ก็จะเป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติในการเลือกตั้ง และประเด็นเมื่อเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้น ใครรับผิดชอบ นะ กกต.ก็มีหน้าที่ฟ้องร้องฮะเพราะทำให้เกิดการเลือกตั้งนั้นเกิดความเสียหายนะฮะก็ต้องฟ้องร้องเรียกเอาเงินคืน นอกจากจะมีการยุบพรรคแล้วนะฮะซึ่งย่อมเกี่ยวข้องในกระบวนการตามลำดับเลย เพราะธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เขียนอย่างนี้ผูกพันเป็นวงกลมกันไว้เลยถ้าผิดอันนึงตัวแปรต้นเนี่ยมันก็จะลากตัวแปรยาเป็นตัวแปรตามมาหมดเลย เรื่องนี้ก็อยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเอาผิดถึงไหนอย่างไรนะเป็นสิทธิอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะส่วนศาลก็จะพิจารณา กรณีนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศจีน กรณีแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในฮ่องกง และกรณีแบบนี้กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทย นะครับถามว่าจุดจบของพิธาจะเป็นอย่างไร หุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูถ้าเป็นยึดหลักนิติรัฐเป็นไปตามหลักกฎหมาย และใช้ความบริสุทธิ์ยุติธรรม ที่มีการเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญที่มีการเขียนไว้ในกฎหมายลูก ศาลต้องผดุงความยุติธรรมเพื่อให้ประเทศนี้เดินหน้าต่อไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทุกอย่างก้าวที่พระองค์ทรงก้าวพระบาท ทุกหยดหยาดพระเสโทที่รินไหล เพื่อฟ้าเพื่อดินหรือเพื่อใคร หากไม่ใช่ เพื่อคนไทยเพื่อปวงประชา ต่อจากนี้เราจะก้าวตามรอยพระบาท จะไม่คลาดขยาดกลัวความชั่วช้า ก้าวไปทำแต่ความดีมีศรัทธา ก้าวยังกล้าไปด้วยกันไม่หวั่นไหว แผ่นดินไทยคงร่มเย็น เป็นสุขกว่านี้ ถ้าน้องพี่ ทุกหนแห่งร่วมแรงร่วมใจ ก้าวไปตามรอยพระบาทตลอดไป เทิดทูนองค์พระภูมิพลไว้ตลอดกาล ถึงวันนี้จะไม่มีพระองค์อีกแล้วแต่ยังทรงเป็นดวงแก้วสถิตเพลิดเพลิวอยู่ในหัวใจ ขอปฏิญาณจวบจนวัน ชีพสลายก้าวตามรอยพระบาทไปเพื่อแผ่นดินไทยเพื่อพระราชา ขอปฏิญาณจวบจนวันชีพสลาย จะก้าวตามรอยพระบาทไป เพื่อแผ่นดินไทย
ถ้า ไม่สามัคคีกัน ไม่ปรองดองกัน ประเทศชาติล่ม เมื่อล่ม เราจะไปอยู่ที่ไหน
เพื่อพระราชา